พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาลูกๆมาขี่ช้างนะครับ เริ่มแรกเราก็ซื้อตั๋วกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นช้างกันเลย
ตะเกียงน่าจะเห็น
โอ้ครับ
ขณะนี้เราก็นั่งกันอยู่บนหลังช้างนะครับ
ช้างจริงๆเหรอเนี่ย
เกิดมาก็เพิ่งเคยนั่งเหมือนกัน
โอ้
พี่มีดีเป็นไงบ้างลูก
ย หวาดเสียว
หวาดเสียวนะ มันโคงเคงโคงเคงไปโคงเคงมา
โอ้มัน เหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนนั่งอยู่บนรถช้างเลย
ไหม
เหมือนรถช้างเหรอลูก
ใช่ โอ้ย
น้องคุณสนุกไหมลูก ฮะ
ไม่สนุกเสียว
เสียว
เสียว
เสียแล้วตกข้างใน
อันนี้ค่านั่งนะครับ15 นาที300ถ้าครึ่งชั่วโมงก็600
ผู้ใหญ่คนละ300
อ๋อผู้ใหญ่คนละ300
โอ้ โอ้ยน่า
อ๋อผู้ใหญ่คนละ 300
แต่อันนี้เราคิดเด็ก2 คน150
อันนี้เท่ากับโดนอะไรนะ900
การที่เราจะหยุด
750
ฮะ
750
อ๋อเด็ก2 คน150
อืม
อ๋ออันนี้เป็น750นะครับ
โอ้โห
ก็ไม่แพงมาก
หวาดเสียว
ซื้อประสบการณ์ชีวิตนั่งช้างสักครั้ง
ตอนโตมาได้นั่งอีก
นั่งอีกเหรอ ต้องพาพ่อมานั่งด้วยนะ
แล้วพ่อจะหวาดเสียวไหม
ไม่เสียวสิ
มันเจ็บ
เดี๋ยวพ่อถ่ายไปให้ย่าดูเนี่ยจะมีดีได้เล่าย่า
อุ้ย แม่มีสายใหม่ด้วย
เดี๋ยวค่อยมาซื้อลูก
ซื้อไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นั่งช้างอยู่
อ่ะ เนี่ยเรานี่ไงช้างเห็นช้างอาบน้ำ
นี่มีคนแวะให้อาหารด้วย
อันนี้เหมือนบางช้างแม่สารู้สึก
โอ้แม่
ฮะ
เหมือนนั่งบางช้างแม่สาเลย
ฟังค่ะ
อุ้ย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
พี่เราไปทางนี้ใช่ไหม เอาแล้วเกาะแน่นๆนะ
อยู่ดีช้างเล่นน้ำขึ้นมาตรงไงวะเนี่ย
ว้าว
ไม่มีเกงในมาเปลี่ยนนะเธอ
อ้าว
เราจะลงน้ำกันแล้วนะครับ ว้าย
ไม่มีนะจ๊ะเธอ
คือมันมินเนี่ยผมกลัวตกนิดหน่อย
มันก็กลัวหวาดเสียวตก
ว่าเดี๋ยวอันนี้เฟลมิงโก้ไหมครับเนี่ย ฟลามิงโก้สีน่าจะเล่นน้ำมากละลายน้ำไปแล้ว ต้องถามใหม่ ยังไม่ออกอ๋อมันต้องตอนโตถึงจะชมพูใช่ไหม
มีถ่ายคลิปให้ย่าดู
อันนี้ตัวเล็ก
ลงน้ำแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยหวาดเสียว
อ๋อตรงนู้นเป็นคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเรานั่งเสร็จเราค่อยไปดูครับนั่งคาเฟ่กัน
เสียว
คาเฟ่ก็ทำเล่นระดับ สวยน่ารักใต้ต้นไม้
ดแล้ว
อ๋อ นู่นไง โอ้โห อันนู้น
ไปทางโน้นทำไมเนี่ย จะไปทางไหนไปทางนี้หรือทางนี้
ลงน้ำมาแล้วนะครับ
โอ้ยหวาดเสียวกว่าเดิมอีก ตอนแรกไม่หวาดเสียวกว่าเดิม ตอนนี้ไม่หวาดเลย ลึกกว่าเดิมอีก
ที่สมมุติเราไปแบบลึกมากๆเนี่ย ช้างแบบลอยคอว่ายท่าหมาได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ ถ้าแบบข้ามแม่น้ำลึกๆก็เขาก็ขี่ช้างข้ามกันได้
ไม่ <laughs> ไม่รู้ไม่เคยครับ
อ๋อแต่นี่มันตื้น
แต่ที่ ไอ้นี่มาคือว่ายน้ำได้ช้างจะลอยน้ำได้
แต่เราก็ขี่คอเขาไปด้วยได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ ก็ดีครับ
เรา
บ้านใครที่น้ำท่วมบ่อยๆก็ลองดูเป็นช้างเป็นยานพาหนะดูครับ ลุยน้ำได้
น้ำลึกๆเขาก็จะชูงวง
อันนี้
ชูงวงได้
แล้วเราก็เป็นคนบังคับทางเดินจำทาง
โอ้
ครีว่ายน้ำอยู่เอ้ย
เดินได้
นั่นมี
นู่นนู่น นู่น
ชะนีใช่ไหมครับน่ะ
ใช่
โอ้มีชะนีด้วยนะครับ ไม่เห็นร้องหาผัวเลย
เรียรู้ว่า
ชะนีลูก น้องโมต้องถอดแมส
ฮะอ๋อถอดแมสถ่ายรูปนู่นนู่นนู่นอ๋อเด็กเด็กเด็กนั่งถอด เด็กถอดแมส
เมื่อกี้มีพี่เขาถ่ายรูปครับ เดี๋ยวน่าจะได้มีรูปกับช้างดีเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่ใส่ให้
ไปอีกนิดนึง
นี่ถ้าที่บ้านมีช้างนะครับ เนี่ย แล้วเวลาเล่นสงกรานต์แล้วก็เอาถัง200 ลิตร
พูดอะไรเลย
ขึ้นไป ช้างก็ดูดน้ำพ่นได้เลย
เวลาน้ำท่วมก็ขี่นะ
อ๋อ นี่วนกลับแล้ว ใช่ไหมเวลาน้ำท่วมมีดีบอกมาซื้อช้างสิลูก
เวลาน้ำท่วมก็
ได้
ใช้ช้างเลย
นั่งช้างไปโรงเรียนใช่ไหม
จ้ะ
โอ้
เริ่มไปอยู่โรงเรียนลำพัง
อันนู้นก็เป็นกังหันบำบัดน้ำ
เฮ้ยมันขึ้นขึ้นอ่ะ
เติมออกซิเจนให้เรา
มันขึ้นขึ้น
อ้าวชะนีไปไหนแล้ว พี่ไม่ดีเห็นชะนีไหม
มา
มาดู หัวช้างตบขาด้วย
ทำไมถึงพี่เขาไม่ใส่รองเท้า
นี่นะครับ
อาม่ามานั่งบ้างไหม
พวงมาลัยบังคับช้างก็อยู่ที่หูเขาครับเขาใช้เท้าสะกิดบอก ที่เขาบอกมา แต่ถ้าไม่เลี้ยวก็ในมือครับ นี่อันนี้ต้องเชนเกียร์หนึ่งแล้วนะครับปู๊ดขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม ลื่นไหมเนี่ย
สูงแล้วนะสูงแล้วนะ จะสูง
โอ้โห
ทำไมถึงมันเริ่มสูงขึ้นนะ
เริ่มสูง
ทำไม
ก็เมื่อกี้เล่นอยู่ในน้ำน้ำมันท่วมตัวช้างเลย
อ๋อถึงตอนนี้ช้างเริ่มขึ้นบกแล้วใช่ไหม
แล้วตัวนี้ดื้อโดนขอบ่อยไหมครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยดื้อครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยดื้อโตแล้วถ้า
ทำไมอ่ะ
วัยรุ่นเด็กๆเพิ่งหัดนั่นนะอาจจะ
ครับ
โดนบ่อย
โดนบ่อยมาก
ผมมีขอแบบในมือพี่ด้วยแต่เป็นอันเล็ก เอาไว้ค้าขายซื้อมาเช่ามา
โอ้โห สูงและ สูงและ สูงเราอะสูงกว่าตัวช้างอีกเพราะว่าเรานั่งอยู่บนช้างแน่ โอ้ย น่ากลัว
มองช้างนะครับที่พัทยา
ทำไมถึงตัวนี้ไม่ดื้อโอ้ย
เขาดื้อเขาโดนลงโทษสิลูก อันนี้เขาก็เลยไม่ดื้อ เขาโตแล้วเหมือน
แล้ว ลงโทษอะไรอะคะ
เราไป อันนี้ไปยูเทิร์นแล้วก็จะลง
ต้องลงโทษอะไร
ใช่ นี่15 นาทีแล้วก็ไปรอบเล็กนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลงที่ท่าช้าง
แล้วลงโทษคืออะไรอะ
ท่าช้าง
อืม
แล้วทำไม
มันโยกไปโยกมาปวดหัวแล้ว
แม่ ทำไมถึงตัวนั้นเขาได้ล่ามโซ่อะ
เออเขาพักไงลูก
ตอนนู้นเขาพักผ่อน
อันนั้นเขาตกมัน
อ๋อตกมัน
อ๋อตกมัน
คืออะไรอะ
ตกมันอันตรายมากพี่ไม่ดีห้ามเข้าใกล้
ตกมันคือ อันตราย
แต่ไอ้นี่มันน่ากลัวมากเลยอะไรนะงา
ตกมันคืออะไร
เขา
อะ
สติขาดค่ะ
เขาหงุดหงิดลูก
หงุดหงิด
ตกมันมันเป็นฮอร์โมน
คืออะไรอะ
เนี่ยฟังพี่เขาบอกเนี่ย
ทำไมช้างตกมันนะพี่
มันเป็นถึงช่วงฮอร์โมนของเขานะครับ
อืม
อ๋อเหมือนวัยรุ่น
เหมือนเป็นเมน
ใช่ครับเหมือนเป็นเมนนะครับ
<laughs>
แต่ผู้หญิง
อ๋อ
อารมณ์ฉุนเฉียว
แต่ปีหนึ่งเป็นบ่อยไหมครับหนึ่งตัวบางตัวก็ไม่เป็น
คนเรา เป็นครับ
เป็นทุกตัวใช่ไหม
ตัวผู้เป็นทุกตัวครับ
อ๋อตัวผู้
เป็นเฉพาะ
เหมือนช่วงผสมพันธุ์ไหมครับ
แต่ตัวเมียไม่
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว
เป็นใช่ไหม
อ๋อ
มันจะเป็นช่วง
แต่ตัวเมียไม่เป็นใช่ไหม
พี่แล้วตอนมันเป็นใหม่ๆอะจับเข้าไปนั่นลำบากไหม
มันคนเลี้ยงเขาจะรู้ครับ
รู้ว่าใกล้เป็นก็เข้าไป
อ๋อ
มันจะเป็นทุกเดือนของเหมือนผู้หญิงครับ
อ๋อมีเป็นหงุดหงิดทุกเดือนเหมือนกัน
ไม่ครับคือปีหนึ่งเดือนถึงเดือนนี้
เอ๊ะทำไมถึงตัวโน้นเขาอยู่บนน่ะ
เขาก็จะเฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง
อ๋อ
ดูอารมณ์ดูอาการ
ทำไมถึงตัวโน้นอยู่บนนั้นน่ะ
นี่ครับ ที่ของช้างตกมัน
สองข้างอยู่
แต่วันจะไม่เป๊ะ แต่
วันไม่เป๊ะ
เป็นเดือนเป๊ะ ตกเดือนนี้
อ่ะพี่แล้วมันเป็นพร้อมๆกันทุกตัวปะ
ไม่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือไม่ให้มันเดินเลยใช่ไหม
อันนี้
อันนี้
คล้ายๆประจำเดือนจะเป็นประจำปี
ใช่ครับ
อ๋อปีละครั้ง
ครับแต่อันนี้เป็นที่ตัวผู้
เป็นเฉพาะตัวผู้
แล้วทำไมถึง
ก็คือถ้าเป็น ผู้ชายก็แบบอยากโดนช้อนแกงแบบนั้นน่ะ
ใช่
อยากปะทะ
ไว้สู้กันแย่งตัวเมีย
อ๋อ อยากโชว์พาวว่างั้นช้างตกมันช้างอยากโชว์พาว
แล้วทำไมถึงกลัวมาก
พี่แล้วถ้าเกิดไม่ทันมันก็ขวิดกันชนกันมีไหม
มีครับเมื่อก่อน
โอ้โห
มันจะเป็นแบบช้างป่าที่เขาจับมา
มาใหม่ แม่คุณที่
แม่ทำไมตัวนั้นเขาอยู่ในกรงเลยอะ
โอเคครับ
ตัวนั้นเขาอยู่ในกรงเลยเหรอแม่ แม่ฉันได้ยินเสียง
บ๊ายบายพ่อยังเห็นพ่อเปล่า
บาย
มือเคาะที่หัวเขา สูงบอกสูง นั่นแหละนั่นแหละ
กลัว
ดูพ่อดูพ่อ
หนูกลัวพ่อตกอ่ะ
โอ้ยดูสิ
ไม่มี
มานี่มาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่
ไม่ต้องกลัวนั่งเฉยๆนี่แหละ
นี่ดูพ่อดูพ่อดูพ่อ
สูงอีก วางแล้วก็สูงอีก มาอีก
บ๊ายบายพ่อยัง
บายไปเลยบายบาย
ไปเลย
บายบาย บายไป ไปเลย
ถ่ายวิดีโอ
ไปเลย
นี่ ต้อนรับพ่อกลับบ้าน อย่างปลอดภัย
บาย
ลูกไม่ให้กลับ ลูกบอกให้พ่อไปเลย
ครับขอบคุณครับ
บายบาย บายเลย
ครับผมหลังจากที่เรา ขี่ช้างกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา นั่งร้านคาเฟ่นะครับ ที่นั่งช้างผ่านเมื่อสักครู่ สำหรับคาเฟ่ตรงนี้ก็จะมีโชว์ให้ดูด้วยนะครับ เราก็ต้องซื้อเครื่องดื่ม เพื่อที่มานั่งดูนะครับ สำหรับการแสดงโชว์ก็จะเป็น ของน้องๆที่คาเฟ่นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆคาบาเล่นะครับ ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงวิดีโอไว้นะครับ ก็กลัวลิขสิทธิ์เพลง ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากมานั่งช้างมาดู โชว์แบบนี้นะครับ ก็ ดูได้มาดูได้ที่มองช้างนะครับที่พัทยา สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ